ค่ะ วันนี้จะมาเป็นคลิปสั้นๆเนาะสำหรับคนที่จะส่งมอเตอร์ปั๊มลม oil free นะคะ ก็ใช้เป็นกล่องรุ่นนี้ก็ได้นะคะ แล้วเราก็เขียนอย่างเงี้ยค่ะ ห้ามโยน แล้วก็ตั้งขึ้นนะคะนี่ค่ะ จริงๆกล่องเขาจะตั้งอยู่ลักษณะไหนคะช่างทองวางให้ดูหน่อยค่ะ ลักษณะของกล่องเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะคะ
กล่องเป็นแบบนี้นะครับ
เราก็เอามอเตอร์นะนอนลงก็ได้ค่ะ แล้วพอเรา ปิดปากกล่องเสร็จ ก็ให้ เรา เขียนลูกศรนะคะ แบบนี้เลยนะ อันนี้เมียช่างจะส่งกลับนะคะ แล้วพอดีนึกขึ้นได้เนาะ ก็เลยทำคลิปนี้นะคะ ให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยตัวตัวนี้เป็นมอเตอร์ปั๊มลม oil free เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ลูกค้าจะส่งมาให้เมียช่างเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะก็เลยแนะนำเนาะแล้วก็ราคาส่งก็ไม่แพง
ถ้าส่งสองตัวพนักงานเขาอาจจะยกไม่ไหวนะครับ อาจจะทำให้ลังแตกนะ
ใช่ จะมีสองตัวสามตัวด้วยนะคะ ใส่มาลังเดียวมันอาจจะไม่ไหว
มันก็จะหนักเกินไปนะครับ ก็ถ้าแยกมันก็จะยกง่ายนะครับ
เนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ ถ่ายที่ในรถเลยนะคะ ถ่ายหน้างานเลยนะ โอเคค่ะ ก็ยังไงก็ฝากแชร์คลิปด้วยนะคะ เป็นประโยชน์กับคนที่ส่งของด้วยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ